สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม บอร์ดภาคจ่ายไฟของทีวียี่ห้อซัมซุงกันนะครับ ก็ส่งมาให้ผมช่วยดูให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพิจารณาในส่วนของ การทำงานของบอร์ดนะครับ แบ่งหน้าที่กันในส่วนของบอร์ดแต่ละตัวว่า แต่ละส่วนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะ ส่วนนี้ที่เราจะเห็นเนี่ยเขียวๆเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มี opto นะครับ opto 1 2 3 นะครับ opto นี้ก็หมายความว่าถ้าซ้ายจอนะครับ ซ้ายจอก็จะเป็นฝั่งกาวร้อน ขวาจอก็จะเป็นฝั่งกาวเย็นนะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงที่อยู่ระหว่างกาวร้อนกาวเย็น ลูกที่1นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงอีก ลูกที่2นะครับ อยู่ระหว่างกาวร้อนกาวเย็น ก็มาลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้นะ ส่วนด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะมีหม้อแปลงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของตัว PFC นะครับ แล้วก็มีไฟเข้าด้านนี้นะครับ ก็หลักการทำงานก็คือไฟ 220 โวลต์เนี่ยจะเข้ามาแล้วก็ผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็ผ่านในชุด line filter ชุดพวกนี้นะครับ ชุด line filter นะ กรองความถี่ต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะวิ่งมาจนถึงตัวไดโอด bridge ตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะครับ ที่ไฟเข้า 220 โวลต์ AC นะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับนะ จากนั้นก็จะ ถูกเรียงกระแสให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ดูลักษณะนี้ก็คือมันจะมีรอยตัดตรงนี้ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็จะวิ่งผ่าน ในชุดของ PFC นะครับ แล้วก็มาเก็บประจุที่ capacitor ตัวนี้ 450 โวลต์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะวิ่งไปที่ในส่วนของ ชุดที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือชุดนี้น่าจะเป็นชุด standby นะครับ ชุด standby นะครับ จากชุด standby เนี่ยเขาจะส่งผ่านออกมาที่ไดโอดตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ opto นะครับ opto 1ตัว แล้วจากนั้นเนี่ย เมื่อชุด PFC ได้ทำงานเรียบร้อยนะครับ ปกติตอนแรกเนี่ย ไฟเขาจะมาที่ประมาณ 320 โวลต์ก่อน พอเข้ามาเสร็จเนี่ย เวลาเราสั่ง power on นะครับ ไฟจาก 320 โวลต์ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น 380 โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ PFC ทำงาน เมื่อ PFC ทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย ชุดที่ 3 นะครับ อาจจะเป็นชุดที่ 3 ก็ได้ เราเรียกชุดที่ 3 ก็ได้ ชุด main หลักนะครับ ชุด main หลักนี่ก็จะทำงานครับ ก็จะทำงานโดยสมบูรณ์อาจจะผลิตไฟ 12 โวลต์ 13 โวลต์ แล้วก็มาเลี้ยงชุด back light อันนี้เป็นชุด back light นะครับ ก็จะทำงานโดยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ไฟจะออกมากน้อยเนี่ย เราต้องมาดูที่ nameplate ตรงนี้ครับ ที่มุมจอด้านนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูใกล้นะ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกเลยครับว่าจะมีแรงดันอะไรยังไงนะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ขา 5 นี้ BLU on นะครับ น่าจะเป็น backlight on นะครับ ขา 8 นะครับ ขา 10 เป็น ground อย่างนี้เขาจะเขียนอย่างนี้เลยนะครับ ขา 12 เป็น A 5 โวลต์ ขา 14 เป็น PS on นะครับ เป็นน่าจะเป็นชุดสั่ง power on นะครับ แล้วขานี้ขา 13 เป็น B 5 โวลต์นะครับ ขา 11 อย่างนี้ก็เป็น B 5 โวลต์ น่าจะประมาณอย่างนี้นะครับ เขาจะเขียนบอกเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาลองกันเลย ผมก็จะตรวจสอบก่อนว่าชุดนี้นะครับ ชุด standby 5 โวลต์เนี่ย มันมีไฟออกไหม ก็จะใช้หลอดไฟตัวนี้ต่อนะครับ ต่อที่ output 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อซัมซุงนะครับ เป็นภาคจ่ายไฟยี่ห้อซัมซุงซึ่งเขาก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ก็เป็นข้อดีนะครับ ข้อดีหมายความว่าซัมซุงเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ คือเราต่อแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไฟเข้ามาในจุดนี้นะครับซัมซุงนี่เขาก็จะเปิดเองอัตโนมัติทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือว่าถ้ามี PFC อยู่ระบบนี้นะครับ ไฟ standby 5 โวลต์ก็ออกไป พอออกไปเสร็จ เขาจะสั่งให้ PFC นี่ทำงานนะครับ จากที่ถ้า PFC ไม่ทำงานนะครับ เขาจะวัดอยู่ได้ที่ 300 กว่าโวลต์นะครับ 320 โวลต์ แต่ถ้า PFC ทำงานนี่มันจะวัดได้ไม่ต่ำกว่า 380 โวลต์ คือระบบนี้เขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้า PFC ทำงานเรียบร้อยเนี่ย ตัว main ครับ main ก็จะจ่ายไฟ 13 โวลต์ จ่ายไฟอาจจะ 24 โวลต์หรือกี่โวลต์ก็ตามมาเลี้ยงชุด backlight ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบว่า 1 นะครับ standby นี่ทำงานไหม2ถ้า standby ทำงานแล้วหลอดไฟตัวนี้ติด พอติดแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดชุด main นะครับ ถ้าหลอดไฟชุดนี้ติดชุด main 12 โวลต์ออกก็แสดงว่าชุด PFC มันทำงานได้ประมาณนี้นะครับอ่ะลองกันเลยครับ ก็เอาไฟเข้าในจุดนี้นะครับแล้วก็พลิกบอร์ดมานะครับ ก็ลองบันทึกไปเลยนะครับ อันยาวกันเลยนะ ผมก็จะต่อผ่านปลั๊กไฟที่กันระเบิดนะครับกันช็อตของเรานะ คราวนี้เมื่อเราพลิกมาด้านหลังนะครับ จากด้านล่างนะครับ ก็จะมีแถวที่ 1 1 3 5 7 อะไรไล่ลงมานะครับ เป็นตัวนี้เป็นคี่ตัวนี้เป็นคู่นะครับ ตัวนี้เลข1ก็คือตัวนี้ครับ จะแทนความหมายอย่างนี้ตามรูปเลยนะครับ อันนี้ 1 อันนี้2นะครับ2คือตัวนี้นะ 4 ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือจะมีแถวซ้ายกับแถวขวานะครับ ตามรูปภาพเลยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยนะครับ เนี่ยตามนี้นะ เนี่ยคราวนี้เราจะดูไงแถว 12 ครับ 12 นี้เป็น A5 โวลต์นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นไฟออกนะครับ น่าจะมีไฟออกชุดแรกก็คือ 12 ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ผมก็จะหลอดไฟมาต่อตรงนี้นะครับ ground นะครับ ground ก็ตรงนี้เลยขา10ขา8นะครับ นี่ขา10ขา8ก็ต่อกราวตรงนี้ อันนี้เราทดสอบก่อนว่า ว่าไฟชุดแรกเขาออกได้ไหมนะครับเขามีไหม ก็ง่ายๆครับไม่ต้องใช้มิเตอร์วัด เราก็ใช้หลอดไฟเลยนะครับนี่นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ จากนั้นครับ12โวลต์12โวลต์ถ้าดูจากตรงนี้นะครับชุดไฟที่จะออกไม่ใช่12โวลต์เป็น13โวลต์ครับเนี่ยชุดนี้นะ B13 เนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นชุด B นะชุดนี้นะครับขา1ขา3ขา1กับขา3นี่นะครับ ไล่ดูนะครับขา1ขา3อยู่ตรงไหน ขา1น่าจะต่อตรงนี้ครับ บวกนะ ตัวนี้มันมีขั้วนะครับขั้วบวกขั้วลบนะ ขา1นะครับ กราวนะครับกราวผมก็ เอาลงที่เดียวกันนี่แหละ ประมาณนี้ครับ นี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นระบบภาคจ่ายไฟ ของซัมซุงนะครับ ซัมซุงคือชุดแรกชุดแรกก็คือชุดนี้5โวลต์นะครับชุด5โวลต์นี่จะต้องติดก่อน ชุดนี้เสียบปลั๊กปั๊บเปิดไฟปั๊บชุดนี้จะต้องติด จากนั้นนะครับถ้าเป็นระบบของภาคจ่ายไฟซัมซุงเนี่ยพอชุดนี้ติดนะครับชุดนี้ก็จะติดตามอัตโนมัติก็คือชุดนี้เขาจะติดก็ต่อเมื่อ PFC ทำงานก็คือ PFC ชุดนี้ทำงานเขาจะสั่งให้ power นี่ power on นี่ on อัตโนมัติเลยนะครับ PFC ก็จะทำงานพอทำงานเสร็จชุดนี้ก็ทำครับชุดนี้ทำก็หมายความว่าชุด Main มันทำงานได้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับข้อดีของเขานะครับถ้าหลอดไฟไม่ติดเราก็มาไล่ชุดที่2ต่อก็คือชุด PFC ทำไม PFC ไม่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะลองดูนะครับผมจะเปิดไฟนะ โอเคนะครับ3 2 1ตามนั้นครับ ตามที่คาดนะครับก็ชุด PFC ไม่ทำงานนะครับชุดที่2ไม่ทำงานนะ มีชุดนี้ออก5โวลต์นะครับชุดนี้ออก5โวลต์ ก็เราวัดที่ C ครับ C 400โวลต์เนี่ยถ้า PFC ทำงานเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ380ถึง390นะครับมิเตอร์นะตั้ง DC โวลต์มิเตอร์นะครับ ลองเช็คดูนะครับขั้วบวกขั้วลบนะ นี่ครับได้327โวลต์ PFC ไม่ทำงานนะครับ ก็มีแต่ชุด standby ทำงานถามว่าเราต้องสั่ง power on ไหมเราไม่ต้องสั่งนะครับเขาจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ PFC ไม่ทำงานปิดก่อนนะครับ ปิดปั๊บเราก็ ไฟเขาจะตกลงปกตินะครับเห็นไหมครับปิดปั๊บไฟจากตรงนี้400กว่าโวลต์ไอ้200 300โวลต์หายทันทีนะครับ เอาไขควงจี้ได้แบบนี้เลยนะครับแต่ถ้า300กว่าโวลต์ไม่ไหวนะครับจอดำหน้ามืดเลย โอเค เรามาเช็ค PFC ครับทำไม PFC ไม่ทำงานนะครับทำไม PFC ไม่ทำงาน ก่อนเราจะไปไล่ภาค PFC นะครับเราก็มาทำความเข้าใจในส่วนของตัววงจรกันก่อนนะครับ ผมก็จะคร่าวๆนะ PFC เนี่ยจะมี IC อยู่ 1 ตัวนะครับอันนี้เป็น IC นะ PFC นะครับเบอร์ไหนผมไม่รู้นะ IC PFC เนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะให้ไฟเลี้ยง VCC นะครับประมาณ 14 โวลต์นะครับ ชุดนี้มาจากไหนครับชุดนี้จะมาจากทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะตัวหนึ่งนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะทำหน้าที่ต่อไฟนะครับ ทรานซิสเตอร์มาจากไหนคราวนี้ ที่จะสั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานมันจะมาจาก opto ครับ opto นะ opto จะสั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานมันจะมีไฟเข้ามาครับจะมีไฟเข้ามาอยู่ประมาณสัก ผมประมาณ20โวลต์แล้วกันนะ20โวลต์นะครับ DC นะตัวนี้เขาก็จะมาจากหม้อแปลงนะครับส่งมาจากหม้อแปลงจากไหนผมไม่ทราบนะมาจากหม้อแปลงนะครับ opto เนี่ยเวลาสั่งงานเนี่ย ก็จะสั่งผ่านตัวนี้ครับสั่งผ่าน opto ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น opto ตัวไหนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ เขาก็จะสั่งมานะครับ ปกติ opto ก็จะผ่านทรานซิสเตอร์อีกหนึ่งตัว ทรานซิสเตอร์นะ อันนี้ก็จะสั่งมาที่PS on นะครับPS on ถ้าทีวีทั่วไปนะครับเราก็จะป้อนประมาณ 3.5 โวลต์นะครับป้อนไฟมาปั๊บทรานซิสเตอร์ทำงานทรานซิสเตอร์ก็จะสั่ง opto ทำงาน opto ก็จะมีไฟแล้วก็สั่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานไฟมันมารอตรงนี้อยู่แล้วครับไฟมารอที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นไฟ 20 กว่าโวลต์เนี่ยมันก็ไหลผ่านตรงนี้ได้ไหลผ่านสวิตช์ตรงนี้นะครับผ่านวิ่งไปที่ทรานซิสเตอร์ที่ไอขา IC ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องเช็คก็คือ1นะครับเรา อาจจะตรวจสอบว่าที่ IC ตัวนี้ IC PFC เนี่ย PFC เนี่ยมันมีไฟไหมมันมีไฟสักขาไหมปกติจะมีอยู่ประมาณ8ขานะครับเราก็จิ้มจิ้มได้เลยนะครับวัดได้เลยว่า มันมีไฟบ้างไหมมันมีไฟบ้างไหมถ้าไม่มีก็คงจะหมายถึงว่าไอ้ชุดนี้มันอาจจะไม่สั่งงานมาหรืออาจจะมีอะไรสั่งมานะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือหลักการนะ คราวนี้ซัมซุงเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้สั่งอะไรเราลอยบอร์ดมันออกอย่างเงี้ยมันจะมีไฟมาป้อนตรงนี้เลยครับ 3.5 โวลต์เลย มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า PS on นะครับเราจะเช็คจากต้นทางก็ได้หรือเช็คจากปลายทางที่เป็น IC ตรงนี้ก็ได้อยู่ที่ว่าเราจะเช็คอย่างไรนะครับ มาดูกันครับคราวนี้ เราก็มาเช็คกันนะ PFC อยู่ตรงไหนครับคราวนี้ ปัญหา PFC ก็คือ ย้อนก่อนเนาะ ที่ผมแบ่งกาวร้อนกาวเย็นนะครับแบ่งกาวร้อนกาวเย็นนะผมพยายามพูดเสมอในการซ่อมโทรทัศน์ซ่อมอะไรต่างๆเนี่ย switching ก็ตามนะครับ ซ้ายมือมันจะเป็นกาวร้อนขวามือจะเป็นกาวเย็นนะครับ กาวร้อนกาวเย็นแบ่งยังไงแบ่งโดย opto ครับ opto ตัวนี้มันจะแบ่งครึ่งตรงนี้ หลักการของชุด switching ชุดไหนที่มี PFC ครับ PFC เนี่ยจะมีหม้อแปลงอยู่ลูกหนึ่งที่ทั้งลูกเลยนะครับมันจะต้องอยู่ในกาวร้อนทั้งลูกเลย นะครับผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้อยู่ในฝั่งกาวร้อนไหมอยู่ในฝั่งกาวร้อนซ้ายมืออยู่ในฝั่งกาวเย็นไหมอยู่ในฝั่งกาวเย็นด้วยแสดงว่าไม่เข้าเงื่อนไข หม้อแปลงตัวนี้อยู่ในฝั่งกาวร้อนไหมนี่ครับมันอยู่ในฝั่งกาวร้อน ขีดมาตามนี้นะครับมันอยู่ในฝั่งกาวเย็นไหมมันอยู่ในฝั่งกาวเย็นด้วย ไม่เข้าเงื่อนไขนะหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงลูกนี้นะครับ มันอยู่ในฝั่งกาวร้อนไหม มันอยู่ครับมันอยู่ในฝั่งกาวเย็นไหมมันไม่อยู่ในฝั่งกาวเย็นเพราะฝั่งกาวเย็นไอ้ขีดแต้มแต้มแต้มอย่างนี้นะครับแสดงว่ามันเข้าเงื่อนไขก็แสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้ เป็นหม้อแปลง PFC ครับ เป็นขดลวดของ PFC นะ เป็นชุดที่ทำให้ PFC ทำงานขึ้น power up ขึ้นนะครับทำให้ไฟมันมีกระแส power up boost ไฟขึ้นจาก 320 โวลต์เป็น 380 โวลต์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น 1 มันจะต้องมี MOSFET ครับ MOSFET อยู่ 3-4 ตัวเนี่ย เราก็ต้องดูว่าตัวไหนมันเป็น MOSFET อย่างตัวนี้มัน 2 ขา มันไม่ใช่ MOSFET นะครับตัวนี้มันแต้มมาแล้วไม่รู้มันกี่ขานะครับ ก็อยู่ใกล้มันที่สุดตรงนั้นน่าจะเป็น MOSFET นะครับที่จะคุมให้หม้อแปลงตัวนี้ทำงาน เราก็พลิกด้านหลังไปนะครับ พลิกมาปั๊บ เราก็จะเจอชุดนี้ครับชุดนี้นะชุดนี้มันอยู่ใกล้หม้อแปลงที่สุดเนี่ยนะครับชุดนี้นะพลิกมาปุ๊บอยู่ตรงนี้ มันจะต้องมี IC 1 ตัว ที่จะคุม MOSFET 1 ตัวนะครับ IC จะผลิตพันธุ์ให้กับ MOSFET ทำงานเนี่ย MOSFET ครับ3ขาเนี่ย3ขานี่เลยนะครับ IC ตัวนี้คือ IC PFC ครับภาค PFC เพราะฉะนั้นหลักการมันจะต้องมีไฟมาเลี้ยงที่ PFC ครับ ไฟประมาณ 14 โวลต์ถ้าไม่มีไฟมา PFC จะไม่ทำงาน ถ้ามีไฟมาแล้ว PFC ไม่ทำงานมันก็อาจจะ IC ช็อตรั่วพังไปไม่ผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ แล้วไฟมาจากไหนไฟมาจาก opto ครับ ไฟมาจาก opto 1 2 3 opto 3ตัวนี้ครับ ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวสั่งอ่ะคราวนี้วัดที่ขามันเลยนะครับวัดที่ขาตรงๆมันไปนะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนขาไหนเป็นขาไหนนะครับ ground นะครับใช้ ground ของตัวนี้เลยนะครับ IC ตัวนี้เลยนะ ผมจับไปขานี้มีไฟไหม ได้0นะครับ0โวลต์นะ ขานี้มีไฟไหม ได้ประมาณ2 1โวลต์กว่าๆมันต้องมีไฟอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า14โวลต์ครับ มี 1.6 ครับ ผมคิดว่า IC PFC มันไม่มีไฟนะครับ 1.6 นะครับ 0 นะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคุยกันนะครับ IC PFC ไม่มีไฟครับ แต่ว่าไฟมันวิ่งมาจากขาไหนผมไม่รู้นะIC PFC ไม่มีไฟนะ โอเค IC PFC ไม่มีไฟมา เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งมาที่ทรานซิสเตอร์ 1 ตัว แล้วก็มาที่ opto ครับ ถ้าจะหาลักษณะนี้มันจะยากมาก ถ้าเราเปิดเบอร์นี้นะครับ สมมุติว่าเขาบอกว่าขานี้ขา 8 เป็นขาไฟเลี้ยง เราก็จะไล่ง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาไล่ที่ opto ครับ opto นะ เราดูที่ opto นะครับคราวนี้ opto จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะ เช็คข้างบนก่อนนะครับ จะง่ายๆนะ เช็คข้างบนนะ opto นะครับ เวลาเช็ค opto ตัวไหนทำงานไม่ทำงานนะครับ เราเช็คด้านนี้นะ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้มันจะได้1โวลต์1โวลต์ถ้าตัวไหนได้1โวลต์ก็แสดงว่าตัวนั้นทำงานนะครับ ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วตัวนี้ปาไป8โวลต์นะครับ ถ้าตัวไหนทำงาน1โวลต์นะครับ มันจะต้องมี 1 ตัวที่ทำงาน1โวลต์ตอนนี้อย่างน้อย 1 ตัว ก็คือไฟเลี้ยง standby 5โวลต์ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งบอร์ดตรงนี้มันจะสั่งอัตโนมัติ มันจะต้องมี opto อีก 1 ตัวที่เป็น1โวลต์ครับ 3 ตัวนี้จะต้องมี opto 2 ตัวที่วัดตกครอบแล้วได้1โวลต์ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าชุดคำสั่ง power on นี่เสียนะครับ หรือว่าก่อนที่เราจะเช็ค opto ก็ได้ เรามาเช็คที่ชุดนี้ก็ได้ครับ ชุดนี้คำสั่ง power on มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเช็ค power on ดูนะ คือตอนนี้เราจะไปขั้นตอนที่ 1 ที่ 2 ก่อนก็ได้ หรือมาที่ 2 เลยก็ได้นะครับ มันหลาย step ผมให้เห็นชัดๆนะ มันจะมีคำว่า power on นะครับ นี่ PS on ขา 14 ครับ PS on นะ ขา 14 ตรงไหนครับ ขา 14 อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ขา 14 ตรงนี้ อันนี้ขา 12 ผมต่อตรงนี้ขา 14 ขานี้ต้องได้มีไฟอยู่ที่ประมาณ 3 โวลต์ 3.5 โวลต์นะครับลองเช็คดูนะ เปิดนะครับ ground นะ ผมจับ ground นะครับ ground ตรงนี้นะ ขาที่ผมจะเช็คคือขา 12 นะครับ ขานี้นะ ขา 12 นะขา 14 นะครับ เขาจะเขียนว่า PS on นะครับ power on นะ ขานี้ต้องมีไฟครับ น่าจะขานี้นะ ขานี้นะ เนี่ยมีไฟมาแล้วครับ 3.4 โวลต์ ก็แสดงว่าระบบบอร์ดเขาปกตินะ เขาสั่งทำงานแล้ว เขาสั่งเสร็จเนี่ยเขาจะวิ่งมาที่ opto นะครับ opto ตัวไหนครับ อะไรดูนะ เขาสั่งจากจุดนี้มานะครับ สั่งมาวิ่งมาที่ opto 3 ตัวนี้ครับ 1 2 3 เนี่ย ไอ opto 3 ตัวนี้นะ 1 2 3 เนี่ย opto จะมีตัวที่ 1 ก็คือไฟ 5 โวลต์ ไอที่ติดไฟเนี่ย opto ตัวที่ 1 มันจะทำงานนะครับ เอาลองดูนะ ผมไม่รู้ตัวไหนนะ เนี่ยตัวนี้มี1โวลต์ครับ1โวลต์ของชุด5โวลต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวที่2ครับตัวที่2ตัวที่2ก็มีไฟอยู่1โวลต์ครับ 1.1 โวลต์ ตัวที่3ครับตัวที่3มีไฟไหม ถ้ามีทั้ง3ตัวก็ฮาเลย ตัวที่3ไม่มีไฟ ตัวที่3นี่ผมคาดว่าเป็นของชุด main นะครับเพราะฉะนั้น opto 2ตัวครับ ตัวที่1เนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นไฟชุดไฟ5โวลต์ ตัวที่2เป็นชุดคำสั่งของไฟ power on ตอนนี้มันสั่งมาแล้วครับ power on สั่งมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันสั่งอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น มาไล่ด้านนี้ครับด้านนี้คราวนี้ ผมปิดไฟนะ พอมันข้ามมาด้านนี้ไอชุดนี้นะครับชุดนี้นะ ตัวนี้นะครับตัวแรกนะข้ามมาตรงนี้นะ มองเห็นไหมครับ opto ตัวนี้นะครับชุดนี้5โวลต์ก่อนข้ามมาด้านนี้นะครับเป็นตัวนี้นะ มันจะวิ่งไปที่ไหนคราวนี้วิ่งไป มันวิ่งมาที่ IC ตัวนี้ครับ มันวิ่งมาที่ IC ตัวนี้วิ่งมาเข้าขา IC ตัวนี้แสดงว่าชุดนี้เป็นชุด standby 5โวลต์ครับ มันเป็นชุด feedback ไฟ5โวลต์มันวิ่งมาด้านนี้ครับ วิ่งมาด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ ผ่าน R ผ่าน C อะไรก็ประมาณนี้มันวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ตัวที่2ครับตัวที่2ตัวนี้ก็เป็นไฟ1โวลต์เหมือนกันตัวนี้น่าจะเป็นชุด power on นะครับ ชุดที่จะสั่งให้ PFC ทำงานนะครับมันวิ่งมาที่ไหนมันวิ่งมาที่ไอตัวดำๆตัวนี้ ตัวนี้จะต้องมีไฟเลี้ยงแล้วก็มีไฟตัวนี้น่าจะไปจ่าย PFC ครับตามหลักการที่ผมพูดนะมันจะมีทรานซิสเตอร์1ตัวนะครับ ถ้าดูตามรูปนะ ถ้าดูตามรูปนะครับ จาก IC นะครับเราไล่จาก IC มาปั๊บจะมีทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่ง ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะต่อรับไฟมาก่อนจากนั้นก็จะรับคำสั่งมาจาก opto ก็คือตัวนี้นะครับที่เราคุยกันนะ อย่างนี้นะครับ มี opto มานะผมไล่มาจากด้านนี้ opto มาจาก opto มาก็จะผ่านทรานซิสเตอร์1ตัวนี้น่าจะทรานซิสเตอร์ตัวนี้น่าจะรับไฟครับรับไฟเสร็จมันก็จะส่งมานี่เลยครับ มันจะส่งข้ามมานี่เลยครับไม่รู้มันข้ามมาได้ยังไงนะส่งมาถึงนี่เลย เนี่ยตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ ก็ ไล่แล้วครับคราวนี้ไฟมันมายังไง ไม่รู้ขาไหนครับเนี่ยผมเห็นอยู่เส้นนี้ครับ จะมองเห็นกับผมไหม เนี่ยผมเห็นเส้นนี้ เส้นนี้วิ่งมาครับวิ่งมาด้านนี้ วิ่งมาด้านนี้ วิ่งมาด้านนี้ครับแล้วก็ ตรงนี้แหละหายไปแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะ เราก็ดูกว้างๆไปนะครับ ผมลองเช็คตรงนี้ดูนะตรงนี้นะเส้นนี้นะครับ มันจะเข้าอันนี้ไหมนะครับลองดูนะ อ้าวเข้าเลยครับนี่เห็นไหม เนี่ย0 โอห์มเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย และไอ้ตัวนี้เข้าที่ไหนครับคราวนี้ ไอ้ตัวนี้อาจจะผ่าน R ผ่าน C อะไรมาสักตัวหนึ่ง เนี่ย มันวิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งมาตึ๊ดๆเนี่ยวิ่งมาตรงนี้ครับ วิ่งมาตรงนี้นะ แล้ว ก็ผ่าน R ตัวนี้ครับผ่าน R ตัวนี้ แล้วเข้าขานี้ครับเข้าขานี้นะ เนี่ย โอเคเจอแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับถ้าเปิด data sheet ดูเราจะเห็นชัดเลยว่าอันนี้ส่วนมากเป็นขา8นะครับขา8จะเป็นขาไฟเลี้ยงนะ โอเคขาไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับผ่าน R ตัวนี้นะ มันวิ่งมาถึงนี่ วิ่งมาถึงนี่เลย เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคครับเรามาวัดไฟของจริงกันดูนะครับคราวนี้นะครับ ก็ opto ตัวนี้นะครับ opto ตัวนี้นะ มันทำงานแล้ว1โวลต์นะครับ opto ตัวนี้ก็ทำงานแล้ว1โวลต์นะครับ ทำหรือเปล่าเนี่ย โอเค1โวลต์นะครับ opto ตัวแรกไม่สนใจนะครับ opto ตัวที่2มันต่อที่ตัวนี้นะครับตัวนี้เราคาดว่ามันจะต้องไฟไปเลี้ยงตรงนู้นนะครับลองดูนะ มันมีไฟมาไหมนะครับ มีไฟมา19โวลต์นะครับ ไฟออก19โวลต์ ไฟวิ่งไป19โวลต์เลยครับไฟแรงมากเลยนะ18 19โวลต์นะครับมันวิ่งมานี่ไหม เนี่ยมันวิ่งมานี่เลยครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้ว IC ตัวนี้มีไฟไหม IC ตัวนี้ไม่มีไฟ ตรงนี้ครับ เนี่ยมันมา19โวลต์มันเข้า R ตัวนี้นะครับจาก R ตัวนี้ครับจาก R ตัวนี้มันไม่ผ่านมาจาก R ตัวนี้มันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวนี้ครับเนี่ยมันไม่มีไฟ แสดงว่าระบบเขาสั่งเปิดมาเรียบร้อยแต่ IC ตัวนี้ไม่มีไฟจ่ายนะครับ R ตัวนี้มีปัญหา2ตัวนี้นะครับ มันต่อ เขาต่อเป็นแรงดันเป็น voltage divider กันน่าจะใช่นะครับเพราะตัวนี้ลงกาวไหมเราก็ไม่แน่ใจตรงนี้แต่ที่แน่อันนี้วัดมาแล้วมีไฟอันนี้วัดมาแล้วมีไฟ นะครับ แต่ตัวนี้วัดแล้วไม่มีไฟเนี่ยตัวนี้ครับ โอเคปิดก่อนนะ เรามาดูตรงนี้นะครับชัดๆนะ ตั้งปิดๆนะครับ ไฟมาเรียบร้อยแล้วไฟมาตามเส้นนี้นะครับตามเส้นนี้นะ ปิดๆนะไฟมาตามเส้นนี้ วิ่งเข้ามาจนถึง R ตัวนี้ครับ เนี่ย ถึง R ตัวนี้นะ ก็ผ่าน R ตัวนี้ครับ พอผ่าน R ตัวนี้เสร็จมันก็จะวกเข้ามาที่ IC ขา 8 ขานี้นะ ขานี้ครับ ก็แสดงว่าตัวนี้อาจจะมีปัญหาครับ ตัวนี้อาจจะมีปัญหา เราลองวัดความต้านทานดูนะครับ ความต้านทานได้เท่าไหร่ 1K นะครับ ความต้านทานประมาณ 1K ตัวนี้ความต้านทานเท่าไหร่ครับ มั่วไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมตรวจสอบ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาเขียนว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ